สมุนไพรตัวนี้นะ แทนแคลเซียมได้เลย จะมีใครเนาะที่รู้ว่ามีสมุนไพรนะที่แทนแคลเซียมได้เลยนะแล้วก็เป็นแคลเซียมเย็นนะกินแล้วไม่มีอันตรายใดๆแก่ท่านเลยสมุนไพรตัวที่ว่าตัวนั้นก็คือวันนี้นำมาให้สองชนิดเนาะย่านางค่ะกับใบบัวบกหรือที่เขาเรียกกันว่าผักหนอกเออไม่มีใครเนาะที่ไม่รู้จักย่านางกับใบบัวบกนะแนะนำนะแนะนำวิธีการกินนะเพียงแค่ท่านนำย่านางหรือใบบัวบกมาปั่นกับน้ำแก้วหนึ่งนะเอาขนาดถ้าย่านางก็จะสัก ห้าถึงเจ็ด ใบนะถ้าใบใหญ่หน่อยนะถ้าใบบัวบกก็สักกำไม่ไม่ต้องเยอะมากอะนะล้างน้ำให้สะอาดนะล้างน้ำให้สะอาดนำมาปั่นนะกับน้ำแก้วหนึ่งเนาะแก้วหนึ่งหลังจากนั้นกรองนะก็จะได้น้ำเขียวอ่อนๆนะคุณนำมาดื่มกินแค่วันละแก้วนะเช้าแก้วเย็นแก้วหรือตอนไหนก็ได้ที่คุณสะดวกคุณนำมากินเถอะ สามารถแทนแคลเซียมบำรุงกระดูกให้คุณนะไม่ว่าคุณจะมีปัญหาเรื่องหกล้มลุกคลุกคลานยังไงกระดูกจะไม่แตกหักง่ายเนี่ยคลิปนี้แนะนำทุกท่านเลยนะถ้าใครมีสมุนไพรใกล้ตัวตามที่พี่หมอว่าเมื่อคุณเข้าสู่วัยผู้สูงวัยหน่อยนะคุณต้องกินสมุนไพรตัวนี้เพื่อบำรุงกระดูกแล้วนะถ้าไม่อย่างนั้นนะมีอุบัติเหตุนิดหน่อยโอ้โหแย่เลยแย่เลยแข้งขาเดี๋ยวล้มไปหักแล้วมันต่อแล้วมันไม่เข้ารูปทำให้ เสีย เสียบุคลิกภาพไปได้นะสุขภาพเนี่ยไม่ว่าคุณจะมีอายุมากอายุน้อยเนี่ย คุณต้องดูแลสุขภาพให้เป็นอันดับหนึ่งนะพี่หมอเน้นแล้วเน้นอีกนะสตีฟ จ็อบส์พูดเรื่อยเลยนะว่า คุณเนี่ยไม่สามารถหาคนมาป่วยแทนคุณได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าสตีฟ จ็อบส์เนี่ยละเลยการดูแลสุขภาพไงเมื่อละเลยการดูแลสุขภาพแล้วก็ทำให้ท่านเนี่ยพอมารู้อีกครั้งเนี่ยเป็นมะเร็งแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วอ่ะดังนั้นจึงเป็นข้อคิดกับคุณทั้งหลายไม่ว่าคุณจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพยังไง คุณต้องรีบดูแลก่อนอย่าปล่อยให้มันเรื้อรังนานๆถ้าถ้าปล่อยให้เรื้อรังนานๆแล้วมันยากแก่การแก้ไขนะโดยเฉพาะอาการนี้นะที่ที่สำคัญนะอาการไหนอาการไหนอาการที่ว่าก็คือจุกแน่นท้อง หายใจไม่อิ่มหายใจไม่โล่งหายใจเหนื่อยบางคนนะทำอะไรนิดหน่อยนะหายใจสั่นๆเต้นๆใจเต้นเร็วๆอย่างเงี้ยถ้าคุณมีปัญหาเรื่องนี้คุณต้องนึกถึงเบญ พชรพี่หมอได้ให้คำแนะนำปรึกษากันหลายหลายท่านเลยนะหายได้ดีมากอะดังนั้น การที่คุณจะมีสุขภาพดีไม่ดีอะอยู่ที่การตัดสินใจของคุณเท่านั้นนะถ้าคุณอยากหายหรืออยากจะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะสามารถโทรเข้ามาได้ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง แปด เก้า สี่ เก้า หนึ่ง หก เบญ พชรค่ะ